วันเด็กปีนี้เราพาเด็กๆมาที่กองบิน 5 ประจวบนะคะ เนี่ยค่ะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ
อีวี่เอาอะไร
ว้าว องุ่นเหรอลูก
ไม่แค่นี้เหรอ
องุ่นเคียวโฮ
อันนี้มันลิ้นจี่เหรอใช่ไหม
อันนี้รสอะไรคะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล
ไหนโน้ตของไออะ
ไปหยิบเข็มฉีดยาด้วย
สีอะไรคะลูก ไอเอาเข็มฉีดยาไหม
ไอเอาไหม
หนูเลือกก่อนค่ะ หนูชอบอันไหน เงินทอนด้วยลูก เราเงินทอนด้วยค่ะ ค่ะ ไหนดูซิเป็นยังไง ว้าว ไอยกไหวหรือเปล่า หนักไหม <laughs> เรามาขึ้นรถเจ้าหน้าที่ดูนะคะ
โตเปล่า
พี่โนโตแล้วไม่ขึ้นใช่ไหม ขึ้นไหมคะ <laughs> ไม่ขึ้นแล้วพี่โน พี่โน พี่โนต้องขึ้นกระบะดิ ขึ้นกระบะดิ <laughs> ตอนนี้เรากำลังกลับกันแล้วนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก เด็กเยอะมากเลยนะคะ จะไปเล่นตามแต่ละฐานก็คือเข้าแถวยาวมากเลยนะคะ เราก็เลย ไปเล่นนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็แวะซื้อของค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ เนี่ย แวะซื้อของนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งเล่นที่ทะเลกันต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ไหนแม่ดูหน้าตาดิเป็นไง ว้าว ชีสยืดมากค่ะ <laughs> ตอนนี้เราวาร์ปมาที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำวากรนะคะ นี่ เข้ามาด่านแรกเลยนะคะ ก็จะเจอป่าแบบนี้นะคะ มีเสียงกบร้อง
อุ้ย ลิงกินปลาอยู่นู่น
อุ๊ยอันนั้นอะไรอ่ะ
ไปโดนไม่ได้ลูกไปถ่ายรูปแบบนั้น
นกจริงหรือนกปลอมคะ
บอกไหม
อ้าวนกปลอม นี่ เอ้ย เอ้ย <laughs> เอาปืนจ่อกันเลยเหรอ
โน้ไม่เอา
ปลาสิงโตจะเป็นไงอะ
นี่ไงคะ
นี่ไง
ถ้าหนูไปใกล้มันจะเป็นไงอะ
ป่าถ้าไปจับมันไปโดนเงี้ยงมันไปโดนจี้ข้างหลังมันมีพิษอยู่เนี่ย
มันมีพิษนะลูก
พิษเลยแล้วไม่ป่วยต้องหาโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาล
เวลาถ้าเราเจอเขาในทะเลอ่ะ หนูห้ามไปจับโดนเขานะคะ
แต่ว่ามันอยู่ไกล
ไม่อะมันอยู่ตามโขดหินเนาะ บางทีเราไปดำน้ำเราก็จะเจอใช่ไหมคะพ่อ
ใช่
นี่โผล่มาตรงนี้แล้ว ว้าว ไหนพี่โดเห็นอะไรบ้าง นอกจากฉลามแล้วเห็นอะไรอีกลูก อันนี้คือปลาอะไรคะ ปลาเก๋า ปลาเก๋าตัวเบ้อเร่อเลยอะ ไอ้ <laughs> ลองเทียบกับปลาเก๋าสิลูกใครตัวใหญ่กว่ากัน
หนูตัวเล็กกว่า
อ่ะไอ้ใครนะ อุ๊ย อะไรอะ ฉลาม อ้าวนี่มันปลาในเรื่องนีโม่นี่
แองเกอร์
ใช่ไหม
แองเกอร์ไม่จริง
เข้าไปดูเร็ว ว้าว
ใครยืนแบบนี้ไอ้
ว้าว เหมือนยิ้มตลอดเลยอะปลากระเบนอะ
ปลากระเบนได้
บางคนจับที่ตัวจับที่ปากได้แต่ไม่จับหางมันเห็นไหมมันมีเงี้ยงพิษอยู่
บ้า นี่ไงมันมี
หางปลากระเบนจะมีเงี้ยงแหลมๆด้วย ไปโดนไม่ได้นะคะ มันมีพิษ ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ยดูสิ ปลากำลังผักกาด เหมือนผักกาดจริงๆด้วยอ่ะ นี่เป็นเต่าจริงๆนะคะ เนี่ยที่เขาสตาร์ฟเอาไว้นะคะ นี่ หนูดูได้อย่างเดียวพอนะ
อันนี้ก็เหมือนกัน
อย่าจับนะคะ
อันนี้ก็เหมือนกัน
ว้าว ใช่ อันนี้เป็นตัวจริงหมดเลย แต่ว่ามันตายแล้วนะคะ แล้วเขาก็สตาร์ฟมาให้เราดูนะคะ อันนี้คือปลาฉลามเสือดาวนะคะ ที่ป๊อปป๊อปเคยจับใช่ไหม ว้าว อันนี้เป็นปลาดาว อุ้ยดูสิ บ่อนี้ก็ห้ามจับนะคะ สีฟ้าจริงๆด้วย
ปู
อะไรอ่ะ
ปู ปู
ใช่เหรอลูก
ปู
แมงดาปูที่ไหนแล้วแมงดาลูก
แมงดาทะเล
นี่คือแมงดาไอ้เห็นป่ะไอ้นี่เปล่านี่เห็นไหมพิษมันนี่เห็นหางกระเบนไหมแหลมๆอ่ะสองจุดอ่ะ
นี่ นี่พิษมันตรงหางใช่ ห้ามโดนนะคะเนี่ย
ตรงนั้นน่ะเห็นไหม
โอ้แมงดา แมงดา แม่เพิ่งเคยเห็นเขาเดินเนี่ย
เห็นพิษไหมเห็นนี้ไหม
อันนั้นอะไรคะ ปลากระเบนเหรอคะ
ซึมซับเลย
อะไรคะลูก เต่า
นี่
ว้าว ตัวเบ้อเร่อเลย มาแล้ว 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 ไอ้มาใกล้ๆแล้วเนี่ย มาแล้ว ตัวใหญ่มาก ว้าว
เต่าเล
นี่ เขามารวมตัวกันตรงนี้เขานึกว่าเราจะให้อาหารหรือเปล่า ทับกันแล้วอ่ะ
ครับอะไรไหมลอยได้ตัวลอย
นึกว่าเราจะให้อาหารหรือเปล่าเนี่ย มารวมตัวกันใหญ่เลย
ดูปลา
สีสวยจังเลย ตอนนี้พิพิธภัณฑ์ปิดแล้วนะคะ นี่ <laughs> ปิดพอดีเลยนะคะ วันนี้เราไปไหนกันมาบ้างคะพ่อ
ก็ไปงานวันเด็กที่กองบิน5ก่อนแล้วก็ไปอ่าวมะนาว
ไปเล่นน้ำนะคะ
ไปเล่นน้ำอ่าวมะนาว
แล้วก็ไปทานอาหารกันด้วยนะคะเสร็จแล้วเราก็ไปที่ไหนกันต่อนะ
อืม อ๋อเสร็จแล้วก็มาพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว่ากอ
โอ้ใช่ เรามานะคะ เย็นมากแล้ว คือเขาใกล้จะปิดแล้วค่ะ
อืม
แต่ก็ยังเข้าไปได้ทันอยู่นะคะ เนาะ
อืม
เนี่ยพอเสร็จจากพิพิธภัณฑ์ว่ากอนะคะ เราก็จะไปที่ถนนคนเดินกันต่อใช่ไหมคะ
อืมไปถนนคนเดินจังหวัดประจวบเนาะ
ใช่ เราเนี่ยไม่เคยมาเลยนะคะ คือเราอยู่จังหวัดประจวบนะคะ
อืม
แต่ว่าตรงเนี้ยเราไม่เคยมาเลย เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ย่านนี้เนาะ
อืมอยู่หัวหิน
เนี่ยครั้งแรกที่เราจะมาเดินนะคะ ว่ามันใหญ่ไหม มันมีอะไรให้กินบ้าง
อืม
เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ
อืม
ตอนนี้เรามาถึงถนนคนเดินกันแล้วนะคะ
นี่อะไรนะ อ่ะไอ้
สวัสดีค่ะ
ไอ้ไปดูอะไร
อะไรลูก โพนี่เหรอคะ
ยาวเหรอ เอาไหม ก็บะอ่า
ยิ้มด้วยอ่ะ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
ปลาหมึกเปล่า
น่าจะตาม
เอาตัวนี้ให้ไอ้
ไหนไหน
ตัวแถมลงไว้ไป
อันนี้เขาแถมเหรอคะโอ้น่ารักจังเลย ได้โพนี่ใช่ไหมคะ ไหนพี่โนได้อะไรมาลูก
เป็น
เพนกวิน เพนกวินเหมือนพี่โนเลยอะ <laughs> อันนี้แถมตัวแถมก็น่ารักมาก ใช่ไหมสีม่วงเหมือนกันเลยอะ
น่ารักมากเหมือนนุช
อันนี้ตาเขาเป็นอะไรนะตาแก้วใช่ไหมตาแววแวว
แก้วแต่แววแวว
น่ารัก
อันนี้ตาผ้า
อันนี้ตาตาผ้า
เรา
รับข้าวกับสาหร่ายได้เลยไหมคะ 129 บาทเพิ่มอีก29 บาท
พี่โนกินกุ้งดองเหรอ
ครับเอาข้าวกับสาหร่ายด้วยครับ
ไม่ค่ะเอาแซลมอนดอง
ถ้าเอา
แซลมอนดอง
เปล่าเอาข้าวสาหร่ายด้วยไหม
เอาค่ะ
เอาข้าวสาหร่ายด้วย
เอาข้าวสาหร่ายด้วย
อันนี้ไก่อันนี้ปลา
อันนี้รวม
จ้ะ
ตอนนี้เรามาหาที่นั่งทานอาหารกันนะคะนี่บรรยากาศริมทะเลบรรยากาศดีมาก แล้วคือมีคนขึ้นมานั่งเยอะเลยนะคะ ตลาดอยู่ตรงนี้นะคะ อร่อยไหม มันคืออะไรนะ โกโก้หม้อดินใช่ไหมคะ ไอซ์กินซูชินะคะ ส่วนพ่อป๊อปกินเป็นก๋วยเตี๋ยวรถไฟนะคะ